วันนี้หนิงอยากจะถามทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ว่าทุกคนมีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะ นอนไม่หลับชอบตื่นกลางดึกนะคะ อารมณ์สวิงไปสวิงมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวหงุดหงิดนะคะเหวี่ยงวีนขึ้นขึ้นลงลงค่ะ แล้วก็เบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรคิดเยอะคิดมากปวดหัวไมเกรนย้ำคิดย้ำทำนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะบ่งบอกถึงปัญหาของสุขภาพร่างกายค่ะ และสิ่งที่ตามมานะ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดหนักๆ ความเครียดจะส่งผลให้ผิวพรรณของเรานะคะ ไม่สดใสและเราก็จะมีความโทรม ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ วันนี้หนิงแนะนำเลยค่ะ ทานนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่า AWL อ่ะ5 4 3 2 ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ แนะนำให้ทานนี่เลยค่ะ AWL นะคะ 1650 ค่ะ ของ Auswelllife นะคะนำเข้าและจัดจำหน่ายจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนมผึ้งทุกคนจะรู้จักนมผึ้งอยู่แล้ว ซึ่งตัวหนิงเองเนี่ยทานนมผึ้งมานานมากๆแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะคะ ตั้งแต่ทานนมผึ้งมานะ มันจะช่วยในเรื่องของอะไรที่สำคัญที่สุด ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายของเรา ให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนอนหลับได้ลึก เมื่อเวลาเรานอนหลับลึกแล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายเราก็จะมีพลังนะคะ ตื่นมาก็จะ fresh ผิวพรรณเราก็จะสดใสเปล่งปลั่ง พวกอาการเครียด อาการปวดหัวเวียนหัวจากการที่จริง ๆ เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียง พวกอาการเครียด อาการนอนไม่หลับ อาการเวียนหัวปวดหัวหงุดหงิดง่ายเนี่ย มันก็จะดีขึ้นได้ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ย ถ้าเรานอนหลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืนนะคะ อาการเหล่านี้มันจะตามมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้คือจุดสำคัญมากๆ เพราะร่างกายของคนเราเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรนะคุณผู้ชมคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยตอนเช้าเราทำงานเราใช้พลัง ตอนกลางคืนเราต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ร่างกายมันก็จะดีขึ้นอ่ะตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีโดสของนมผึ้งนะคะ เข้มข้นแล้วก็โดสสูงถึง 100 ตัวนี้นะคะมีโดสของนมผึ้งที่เข้มข้นถึง 1,650 มิลลิกรัมนะคะ และมี lyophilized นะคะ 184 มิลลิกรัมค่ะ และมีค่า 10 HDA นะคะถึง 11 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งค่าพวกนี้ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ารวมกันเนี่ยมันจะเป็นค่าที่ boost ให้ร่างกายของเราเนี่ยสุดยอดแล้วก็มีพลังจริงๆ จัดไปเลยนะคะก่อนนอน 2 เม็ดค่ะ